ผู้หญิงอยากมีล่อง 11 จากน้ำหนัก 80 กิโล ตอนนี้เหลือ 62 แล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายตอนเช้ากันนะคะ ด้วยลูกกลิ้งค่ะ การออกกำลังกายด้วยลูกกลิ้งมันจะดีอย่างหนึ่งนะคะ มันจะช่วยในเรื่องการลดหน้าท้องแล้วได้หลายส่วนด้วยค่ะ หน้าขา แกนกลางลำตัว ได้เกือบทุกส่วนเลยนะคะ ผู้หญิงอยากมีร่อง 11 เราสามารถลดน้ำหนักได้ทุกคนเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากจะทำจริงๆ ขอแค่มีใจเท่านั้นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ story by Risa ด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ลิสาด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยค่ะ